เมื่อต้นฤดูฝนปีที่แล้ว ฉันมีโอกาสได้ขึ้นไปทำงานโบราณคดีบนพื้นที่สูง ที่อำเภอปางมะผ้า อำเภอเล็กๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่ามกลางหุบเขาและที่ราบเล็กๆ สลับกันทั่วพื้นที่ ที่นี่ทำให้ฉันได้เปิดโลกกว้าง ได้รู้จักชนเผ่าต่างๆ ถึง 8 กลุ่ม ภายในอำเภอเล็กๆ เนื้อที่ไม่กี่ตารางกิโลเมตร ตอนนั้น ฉันพักอยู่กับสำนักงานป่าไม้ที่ตำบลถ้ำลอด แวดล้อมไปด้วยชาวไทยใหญ่ ในความเหมือนกันที่เห็นเพียงผิวเผิน กลับมีความแตกต่าง จนทำให้ฉันเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวพวกเขา
อนึ่ง ชาวสยามที่ข้าพเจ้ากล่าวถึงนี้ เรียกตนเองว่าไทยน้อย คือเซียมเล็ก แต่ยังมีคนอีกพวกหนึ่ง เรียกกันว่าไทยใหญ่ คือเซียมใหญ่ อันเป็นพวกที่อาศัยอยู่ทางเขตภาคเหนือ